จังหวัดอ่างทองครับจัดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีครับ นายทัศนัยสุสุธาพจน์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โดยมีปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอไชโยนายกเทศมนตรีตำบลไชโยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่อาสาปศุสัตว์และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมครับ สำหรับกิจกรรมในโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติจัดโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอ่างทองมีเป้าหมายในการลดประชากรสุนัขและแมวในพื้นที่เทศบาลตำบลไชโย หกสิบ ตัวและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า หนึ่งร้อย ตัวครับกิจกรรมประกอบไปด้วยการออกหน่วยปศุสัตว์เคลื่อนที่ให้บริการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เลี้ยงการรักษาพยาบาลเบื้องต้นให้แก่สัตว์เลี้ยงการให้ความรู้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าและการเลี้ยงสัตว์อย่างถูกวิธี ทั้งนี้จากการสำรวจนะครับก็พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางจังหวัดอ่างทองเนี่ยมีสุนัขและแมวจำนวนทั้งสิ้นกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตัว แบ่งเป็นสุนัขและแมวที่มีเจ้าของนะครับจำนวนกว่า หนึ่งแสนเก้าพัน ตัวครับสุนัขและแมวที่ไม่มีเจ้าของประมาณ ห้าพัน ตัวโดยพื้นที่เทศบาลตำบลไชโยมีสุนัขและแมวจำนวนทั้งหมด สี่พันแปดร้อย ตัวซึ่งเป็นสุนัขและแมวที่ไม่มีเจ้าของจำนวนกว่า สามร้อย ตัวครับ